รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับวิธีถอด หน้าต่างเก่านะครับซึ่งเป็นหน้าต่างไม้นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับบานกระจกนะครับซึ่งของเก่านะครับมันโดนฝนแล้วก็ มันเปิดปิดหน้าต่างยากครับก็เลยจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องลูกสาวนะครับอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องเก่านะครับก็จะทำการซ่อมแซมใหม่นะครับ เพราะว่ามันนานแล้วนะครับ นี่ครับฝีมือปูกระเบื้องของผมครับครั้งแรกครับที่ปูเลยนะครับ ดูนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งแตกต่างจาก ที่ผมปูมากเลยนะครับเห็นปะ อันนี้เป็นการปูครั้งแรกเลยนะครับ หน้าต่างตัวนี้นะครับที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ มืดเดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่า นี่นะครับซึ่งมัน เก่าแล้วนะครับวงกลมวงกบนะครับ มันโดนน้ำนะครับโดนฝนนะครับมันก็จะทำให้วงกบไม้ของเราผุนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำการนะครับรื้อวงกบเก่าออกก่อนนะครับ วงกบเก่าผมจะไม่ใช้นะครับ ผมจะ ตัดเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่ใช้แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีเอาออกกันเลยนะครับว่าผมเอาออกยังไงนะครับ เสร็จแล้วครับ พอรื้อออกมานะครับ มันก็จะเป็น แบบโครงหน้าต่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราซื้อหน้าต่างมาใหม่นะครับ เราก็มาวาง ตรงวงกบตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้หน้าต่างกำลังเดินทางมานะครับ ยังมาไม่ถึงต้องรอหน้าต่างก่อนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมจะก่อ อิฐบล็อกนะครับ เพิ่มขึ้นมานะครับ10 เซนนะครับ เพราะว่าของเก่านี้มัน จำนวน เมตร20 เซนนะครับ แล้วก็กว้าง เมตร40 เซนวงกบที่จะซื้อมาใหม่นะครับ มันก็ เมตร20นะครับคูณ1เมตรนะครับ ก็เลยต้องก่ออิฐบล็อกเพิ่มขึ้นไป10 เซนนะครับ นี่นะครับ เตรียมพื้นที่ไว้รอวงกบ บานกระจกมานะครับผม เราก็จะเอามาวางบนนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ไปถอยมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หน้าต่างบานกระจกนะครับ ราคา 2,850 บาทนะครับ จากในคลิปที่แล้วที่ผมบอกราคาเป็นราคาผิดนะครับ จำไม่ได้นะครับ อันนี้เพิ่งไปซื้อมานะครับ 2,850 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวได้ หน้าต่างมาแล้วนะครับ ผมก็จะ ยกขึ้นไปใส่ ตรงนู้นเลยนะครับ ที่เราได้ก่ออิฐบล็อกเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่นะครับผมก็จะทำการตั้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็นำไม้นะครับมาค้ำยันนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในนะครับข้างในก็ค้ำนะครับ แล้วก็นำระดับน้ำนะครับมา หานะครับ นี่นะครับให้น้ำมันได้กึ่งกลางนะครับ ทั้งข้างๆนะครับแล้วก็ ข้างบนนะครับ นี่นะครับให้มันได้ กึ่งกลางระดับน้ำอย่างนี้นะครับ ข้างๆก็ต้องหาทั้งสองข้างนะครับ น้ำมันได้กึ่งกลางอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเอา ปูนนะครับใส่เข้าไปตรงร่องเลยนะครับ ใส่ปูนให้เต็มนะครับให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ ทั้งข้างๆแล้วก็ข้างบนนะครับ ทีนี้เราก็จะมารอปูนแห้งนะครับแล้วเราก็จะมาฉาบเก็บนะครับ ก็จะทิ้งไว้1วันนะครับค่อยมาฉาบนะครับผม นี่นะครับพอปูนมันแห้งนะครับผมก็จะมาฉาบปูนให้เต็มหน้าวงกบ หน้าต่างนะครับแบบนี้นะครับ จะฉาบเฉพาะขอบนะครับเก็บขอบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะนูนๆออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า มัน เราฉาบปูนได้แค่นี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสีพื้น แบบนี้นะครับมันทาไปแล้วปูนมันจะไม่ค่อยติดนะครับ ก็เลย ป้ายปูนแค่นี้นะครับ แล้วเราก็จะปั่นเก็บเลยนะครับ มันก็จะนูนๆออกมานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมารอรับชมนะครับตอนปั่นเสร็จเรียบร้อยอีกทีนึงเลยนะครับดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผลงานนะครับจากที่เราปั่น ลงฟองนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราลงฟองครับ เราต้อง ขัดนะครับ แล้วให้มันเรียบเนียนไปกับตัวกำแพงแบบนี้นะครับ เนี่ย เวลาเราทาสีนะครับ มันจะเนียนไปเลยนะครับ มันจะไม่มีรอยขยักนะครับ มันก็จะนูนๆออกมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ ประมาณ1 เซนนะครับ เพราะว่าตัวอิฐบล็อกนะครับ กับวงกบนะครับ วงกบมันใหญ่กว่าตัวอิฐบล็อก ข้างละ1 เซนนะครับ เราก็ขีดร่องนะครับ เพื่อที่ทาสี จะได้ไม่เปื้อนวงกบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ดูสวยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่นะครับ ข้างในเราก็ทำเหมือนกันนะครับ ลงฟองนะครับ ให้มันละเอียดติดกับตัวกำแพงนะครับ เวลาทาสีจะได้สวยนะครับ ข้างในมันจะมืดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนวงกบไม้นะครับ เป็นวงกบหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ทำยากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ